ครับ
ค่ะ ในการนัดกันวันนี้ในหัวข้อที่จะคุยพรรคร่วมเนี่ย จะคุยในเรื่องอะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งด้วยค่ะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านนัดกัน
ครับก็หลักๆจะมาหารือในเรื่องของการจัดสรรเวลาในการอภิปรายต่างๆนะครับก็คือการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญนะครับอีกหัวข้อหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือในการหารือการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับอย่างเช่นเวทีผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนนะครับซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับที่คุณชัยธวัฒน์เนี่ยได้ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยก็มีการจัดเวทีผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนอยู่แล้วนะครับก็พยายามที่จะสานต่อการดำเนินการแบบนี้ต่อไปครับ
อย่างวันนี้ก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้านนี้คือมีทั้งหมด4พรรคใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือ4พรรคนี้อย่างพรรคคุณหญิงหน่อยพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยสรุปแล้วยังไงคะเพราะว่าในการ ที่ผ่านมาเหมือนว่าจุดยืนในเรื่องของการแสดงความเห็นทางการเมืองหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไปทางพรรครัฐบาลแล้ว
ครับก็ในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับก็เป็นเรื่องภายในของแต่ละพรรคนะครับส่วนเราเองเนี่ยก็ยึดในหลักการนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการส่งเทียบเชิญแล้วก็มีการส่งตัวแทนจากทุกๆพรรคมาร่วมรับประทานอาหารวันนี้ด้วยกันมาพูดคุยร่วมกันนะครับส่วนเรื่องกระบวนการภายในแต่ละพรรคเป็นยังไงเนี่ยผมก็คิดว่าพรรคประชาชนเองไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายนะครับกระบวนการหรือว่าเรื่องภายในของแต่ละพรรคได้ครับ
อย่างข้อมูลในการอภิปรายเนี่ยคือเราจะต้องเอามาแชร์กันไหมหรือว่าแต่ละพรรคมีข้อมูลอะไรเพราะดูเหมือนว่าตอนหลังๆเนี่ยบทบาทของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะออกมาเหมือนว่าติดตามในเรื่องนโยบายแล้วก็มีการตรวจสอบรัฐบาล
ครับโดยปกติการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเราก็จะใช้วิธีการจัดสรรโควต้าในการอภิปรายนะครับส่วนเนื้อหาในการอภิปรายยังไงเนี่ยที่ผ่านมาก็ในกระบวนการปกติก็จะไม่ได้ลักษณะว่าต้องเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันขนาดนั้นเพราะว่าแต่ละพรรคก็จะมีการทำโจทย์การทำการบ้านของตัวเองนะครับในการอภิปรายประเด็นของตัวเองอยู่แล้วนะเพราะนั้นนัดที่หารือวันนี้นะครับในการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยก็จะพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานในฐานะพรรคร่วมอย่างเช่นไปเวทีผู้นำฝ่ายค้านหรือไม่ก็การจัดสรรโควต้าในการอภิปราย151ครับ
อย่างในเรื่องของการอภิปรายนี่ก็คงยังจะเป็นเรื่องของคุณทักษิณใช่ไหมคะ
จริงๆก็เป็นหลายๆเรื่องนะครับมีหัวข้อหลายๆเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยเราเองก็ได้รับข้อมูลมาจากหลายทางนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากที่มาสื่อสารในเรื่องของการพูดคุยในพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันแล้วเนี่ยผมเองก็อยากจะสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงข้าราชการนะครับที่ทำงานอยู่ในทุกส่วนราชการถ้ามีข้อมูลอะไรนะครับที่พบการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าการดำเนินนโยบายของรัฐนะครับที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ส่งข้อมูลเข้ามาที่ทางพรรคประชาชนหรือว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านได้เลยครับ
จะมีประเด็นเรื่องภาวะ
มันจะมีข้อมูลใหม่ๆนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาประชุมสภาปกติเนี่ยเหมือนว่าข้อมูลหรือว่าในการอภิปรายเนี่ยมันดูเข้มข้นแล้วก็มีเนื้อหามากกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างครั้งที่ผ่านมาคนก็ค่อนข้างจะผิดหวังกับบทบาทการอภิปราย
ครับก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็อยากให้ติดตามก็ตามที่คุณปกรณ์วุฒิได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็ภายในช่วงไตรมาสแรกนะครับของปีหน้าเนี่ยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนนะครับแล้วก็เนื้อหาในการอภิปรายเนี่ยมีความเข้มข้นแน่นอนครับ
ในการเขียนญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีเรื่องของภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี ด้วยไหมคะในประเด็นนี้เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาก็จะเห็นในประเด็นนี้ด้วย
ก็อยู่ในประเด็นที่เราวันนี้อาจจะมาหารือกันด้วยนะครับซึ่งก็ผมก็เชื่อว่ามีประเด็นหลายๆอย่างที่เราเห็นว่าการทำงานของรัฐบาลเองนะครับก็ยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยสังคมก็มีการตั้งข้อสงสัยนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดทุกๆเรื่องเนี่ยอยู่ในญัตติการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนครับ
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านมองภาวะผู้นำของท่านนายกรัฐมนตรียังไงบ้างคะในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา
ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกจะต้องพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าผู้นำประเทศตัวจริงในขณะนี้คือแพทองธารชินวัตรนะครับไม่ใช่คนอื่นนะครับแล้วก็เรื่องของการลงพื้นที่เรื่องของการเข้าไปดูปัญหาต่างๆนะครับในพื้นที่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรจะต้องทำเพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาในพื้นที่จริงๆซึ่งแน่นอนที่สุดในส่วนนี้เองเนี่ยผมก็ มีความคิดเห็นว่าไม่ใช่ว่าทุกปัญหาจะต้องลงไปดูด้วยตัวเองนะครับบางปัญหาถ้าติดภารกิจจำเป็นเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่จะ มอบให้คนอื่นเข้าไปดำเนินการแทนได้แต่ใจความสำคัญอยู่ที่การกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหน้าที่เหมือนกันนะครับในฐานะนายกเนี่ยก็คือการมีความรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับการเข้ามาตอบกระทู้ถามสดในสภาเนี่ยผมก็คิดว่ามีความจำเป็นนะครับในเมื่อตารางการประชุมสภาเนี่ยล็อกไว้อยู่แล้วว่าทุกวันพฤหัสจะต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่จะต้องมาตอบกระทู้ให้กับฝ่ายนิติบัญญัติที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลนะเพราะนั้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองสามารถที่จะล็อกตารางล่วงหน้าได้อยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญในเรื่องนี้ครับ
ที่ในการทำงานของฝ่ายค้านเราจะมีการความไว้วางใจกันนะโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐเราจะไว้วางใจเขาไหมแล้วเขาเนี่ยจะไว้วางใจเราในการทำงาน
ผมคิดว่าเป็นในเรื่องของความเป็นมืออาชีพของแต่ละพรรคนะครับซึ่งก็ในการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราใช้วิธีการจัดสรรโควต้าใช้กระบวนการในการทำงานผ่านวิปในการพูดคุยกันนะว่าเราจะมีการแบ่งสรรเวลาในการอภิปรายอย่างไรนะครับส่วนประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของแต่ละพรรคที่เขาจะไปทำการบ้านแล้วก็เตรียมประเด็นมาอภิปรายเองครับ
จุดยืนทางการเมืองและแนวนโยบายที่มันต่างกันมากๆของแต่ละพรรคเนี่ยมันจะไม่เป็นอุปสรรคใช่ไหม
ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับอย่างวันนี้ที่มีการนัดเชิญรับประทานอาหารร่วมกันเราก็เชิญจากทุกๆพรรคนะครับที่วันนี้อยู่ในสถานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมารับประทานอาหารร่วมกันก็ไม่ได้มีการกีดกันอะไรแต่อย่างใด
กรณีที่อย่างพลเอกประวิตรเนี่ยไม่ได้มาด้วยตนเองแต่ว่าส่งตัวแทนมาเนี่ยมีนัยยะไหมครับในสภา
ครับ ก็เป็นเรื่องที่แต่ละท่านนะครับจะตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าผมก็ยืนยันตอนที่เราส่งเทียบเชิญไปเนี่ยก็ส่งเทียบเชิญไปให้กับทุกๆพรรคนะครับด้วยหมายที่ เท่ากันนะครับก็แล้วแต่แต่ละท่านเนี่ยจะตัดสินใจมาร่วมหรือไม่ร่วมอย่างไรครับ
ขอนิดนึงครับเรื่องของ
ตรงนี้ผิดหวังไหมคะเพราะว่าอย่าง พรรคพลังประชารัฐเนี่ยพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ส่งเลขาหรือว่าส่งแกนนำที่แบบว่าเป็นคีย์แมนของพรรคมาแต่ตอนนี้มาแล้วก็คือเป็นสสปกติอะไรเงี้ย
ครับก็สสก็มีสถานะเป็นผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเองก็คิดว่าการตัดสินใจว่าจะส่งตัวแทนนะครับภายในพรรคใครมาหรือใครไม่มาเนี่ยก็เป็นเรื่องภายในของแต่ละพรรคนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัวแทนที่มาร่วมจากทุกๆพรรคเราก็จะพูดคุยกันในส่วนของตัวเนื้อหาเป็นหลักนะครับและผมก็เชื่อว่าตัวแทนที่แต่ละพรรคส่งมาเนี่ยก็จะสามารถที่จะประสานงานต่อภายในพรรคนั้นได้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ค่ะที่เคยบอกว่าจะมีเราไม่มีลุงแต่ครั้งนี้แล้วค่ะได้มาเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกันอย่างที่บอกค่ะว่าจะทำยังไงให้จุดยืนเนี่ยในการทำงานของพรรคฝ่ายค้านสามารถที่จะ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้อะค่ะ
ทำงานร่วมกันได้
ครับก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าการทำงานของพรรคฝ่ายค้านนะครับกลไกอาจจะต่างกับฝ่ายบริหารนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยกันถึงเนื้อหาในรายละเอียด ว่าจะมีทิศทางในการอภิปรายอย่างไร เพราะว่าแต่ละพรรคก็จะมีจุดยืนทางการเมืองของตัวเอง มีเนื้อหาที่ตัวเองอยากนำเสนอของตัวเองนะเพราะนั้นเนี่ยในกรอบการทำงานพรรคร่วมฝ่ายค้านวันนี้เราก็มาพูดคุยในเรื่องของกรอบการจัดสรรเวลา